ม่วงน้อยก็หล่นปกปังปกปัง ได้เมนูอะไรกินบ้างมื้อนี้ สวัสดีท่านผู้ชมแน่ลูก เจ้าของช่อง พาพี่น้องเข้ามาหยังมื้อนี้
กินข้าวป่า
มากินปลา
ฝึกบ่เดือน ฝึกงาน
ฝึกงาน
ฝึกงานให้ลูก
เออ เสียงเกือบพูดเด้อพี่น้อง บ่แม่น <laughs> เสียงปูดปาดปูดปาด ฝึกงานให้ลูก จี่ปลาพร้อม เปิดเบิ่งละหม้อนี่หยังนี่ ต้มแล้วบ่นี่
หม้อต้มแล้วนี่
หม้อต้มแต่ว่าบ่ทันเดือด สิต้มใส่มดแดงให้กิน ให้กิน ให้ท่านผู้ชมกินนำ
ต้มใส่แต่มดแดง ปลาบ่ต้องใส่
จ้ะ โพดพ่อครัว อ้ายข่อยพี่น้อง โสดเด้อจ้ะเด้อ หนุ่มโสด
โสดอยู่บ่พ่อจะมี
โสดตัวคู่มื้อนี่
โสดตัวคู่มื้อนี่
สาวลาวกูมาหาก็โสด
ผู้นี้ล่ะเฮ็ดเถียงให้ข่อยพี่น้อง อันนี้เฮ็ดจังไดนี่
ตัวนี้สิก้อยตัวนี้
ก้อย
เออ
ปลาขาวหน่อย
พักไปก้อยมดแดง
จ้ะ
ปั่นน้ำมันออก
ไปนี้กินโชว์แน่นั่น
กินโซ่ได้บ่นี่
บ่ บ่ บ่
บ่
โอ้ย เจ้าสู่พันปอมบ่ได้เด้เจ้า
บ่ได้ มันต้อง
นี่ปลาต้มพี่น้อง ปลาต้มก็มี
มาคั่ว มาคั่วอีก
เจ้าคนหลายเด้ คนก็สิมาเรื่อยๆ เอามาคั่วอีกเด้อพ่อใหญ่หมี เจ้าบอกไผ
แต่กูสิพักปลาอยู่
<laughs> เอาพ่อใหญ่ใส่คั่วอีกนะ เอาโตใหญ่ขึ้นมาคั่ว สองโต พูนแผนกหาฟืน ม่วนเด้ ม่วนเด้พี่น้อง ยามแลงก็มาหากินปลาอยู่ทุ่งนานี่ ต่อยบักม่วงหน่อยกินส้มนำพร้อม บ่ถึงจ่อย แต่ว่าหน่วยหล่นมันหลายอยู่เด้ลูก คือบ่เอาหน่วยหล่น เออ นี่เด้ นี่เด้ เดี๋ยวไปเบิ่งแผนกสอนก่อน ข่อยเก็บบักหอยขึ้นมาล่ะ สูบน้ำขึ้นมา หม่องลีเคยมาถ่ายให้เบิ่งแล้วจ้ะนี่ เมื่อยล่ะ ย่างไปย่างมา เจ้าภาพเพิ่น มื้อนี้กินปลาหน้าอ้าย ไอ้ไว้ เสี่ยไว้ เสียงฮ้องแซวๆ วังหันได้ตัวใหญ่บ่ กำแตกเลยบ่ เออ สูบฮ่องพี่น้อง น้ำมันเหลือบ่หลายก็เลยพากันสูบ พอได้กินปลากลางเว็น ผลสวน พาน้องกินส้ม ขับเบิ่งล่ะรถอันไทยประดิษฐ์นี่ ขับได้อยู่บ่ ยังแล่นได้อยู่บ่นี่ไว้ โอ้ สวนข่อยพี่น้อง
ถ้าต้มปลาก็กินบักม่วงค่ะ
เอ้ย สาม สอง หนึ่ง ว้าย อยากนำระบาดนี่
สุดยอด
เหลืออีกข้องหนึ่ง
ตอนปลาแดกอยู่ไสวะ
นะครับ จังใส่อยู่ได้ล่ะ ไปตักเอาอีกก็ได้ ตัวนี้ปลูก เฮ้ย ยาสู้กำลัง
อ้าว หัวปลาข้อใหญ่นะ
นั่น อู้ เป็นตาแซ่บแฮงแม่
เอ้ย มาเด้อ มาเด้อ มาเด้อ
เอิ้นลูกเอิ้นหลานทางไกลมากินนำ
โอ้ย อย่าเบิ่งตอนนี้ให้ไง
อ้วน
จะเอาหัวมันให้ผู้หญิงเป่าบ่เป็นท่าเด้อ
คือตัวนั้นวะ เสียดายหัวอยู่ พ่อใหญ่หมี
ตัวอีต่อย
มาโป่งแม่ พ่อใหญ่หมี โป่งแม่
เสียเงินไปนำ
กูโป่งบ่ได้ กูก็อยู่เด้อ
โป่งแล้ว
กูถ่ายคลิปกูถ่ายพวกอยู่ในหม้อ
เออ
โอ้ ตายเขาได้ เขาเป็นเงินได้นั่น
ไป เอาไปตักเอาไว้ เขายังมีแต่ยังตักบ้านอ่ะ โอ้ย
ไปเอาไปกินไป
เออ เอาไปกินโลดลูก เอาไปกินโลด
กินอยู่สาดพุ้นละ จังนั่งง่าย
เอานั่งใส่
อย่าออกเด้อ
พอละ พอละ หลีก หลีก หลีก
มากินเขามา
ใส่ละพ่อ
แซ่บบ่อยไว้
โอ้ แซ่บบ่แซ่บจังได๋ นางไก่เมียครับกัน
นางไก่เมียหน่อยวะสิ
แต่หัวมันก็เต็มถ้วยแล้วพี่น้องเอ้ย เป็นตาแซ่บนี่ล่ะ มาเด้อ มากินข้าว
มาเด้อ มาเด้อ พี่น้องทางไกลมากินข้าวนำกันเถอะ
โอ้ย จองหัวนี่
ต้มน้ำ ก้อยน้ำ
คนเดียว
ไอ้เยินก็นี้แหละบ่ ยันไปใส่ล่ะ
มา
แต่เช้าๆ นี่
เป็นอยู่เฮือน
ป้าสิไปกรุงเทพฯ
ปีละเทื่อ ได้มากินข้าวป่ายามนี่
เบิ่งแหน่ละคนหนึ่งเขาแล้วกูมากูบ่ได้กินข้าวแม่สู
ข้อยจ้ำกับปลาจอมมาหั่นนี่ อิ่มแล้วได้นี่
ก็ปังหน้ามาจัดการเองบ่
เอาปลาสมไปตะกอยอีแมวไปยังไปมันหมักนี่
เอาปังมาจัดการเองเจ้า
มาแซมแซมมาเขา
ใส่ไหลยาเมื่อละบ่
นี่เขามานี่เอา
พุ่น พอดีมา มา พุ่น ผู้หนึ่งอันขี่รถลัดทงมาทางพุ่น
กำลังมา
ไปไปเอาไป วันนี้เอามาเต่าป่าใส่
อันบ่แม่นนำมาเก็บค่าศพบ่เนาะ บ้านมะลิอยู่ทงอะนำมาคือเก่าอยู่ <laughs> เสียเงินได้เห็นหาหน้าเท่านี้
<laughs>
เออ
อ๋อ คันมีสมุด
เสียสมุดไปเสื่องอยู่
บ่ได้เอาเงินมานำ
หาลงแล้วบ่
เอิ้นพี่น้องกินแน่
ไป ไป
เห็นลุงยองอะ เสียเงินเลยดิ
ครับ
มา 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 ครับ ลงมือเนี่ย ลุงยอง
มา มา มา
มา มา ลุงยองค่ะ มา
ไปขึ้นมา
<coughs> กินแม่แซ่บ นั่งลงกินข้าวไว้ บักอ้วนกินแล้ว กินอีกอยู่บ่ลูก กินข้าวอีกอยู่บ่ น้ำลุงอีกบ่
ตัวยังไงอยู่ใกล้กันกินข้าวแซ่บ
เอาไว้
อุ้ย ธรรมดาผู้เฒ่าได้
เอาถามยายแสนก่อน แซ่บบ่ กินข้าวต้มปลาอยู่
ก็มานี่ ก็มานี่ ก็มา ไปทางไปนี่มีก็ได้ไป
กำลังหิว
ตัวใหญ่ดี
ไปคอใหญ่มาแต่หัวก็เต็มถ้วยละ
เขาได้ก็ไปหมดแล้วไปทาง
พ่อคนนั่งไก่เนี่ยบ่แห้งเด้อ เจ้าก็บ่ดีใจ
จ้างก็จ้ำแจ่ว แจ่วก็แจ่วอันนั้นได้แม่ แจ่วส้มบักม่วงได้บาดนี่
แก้วใจเอา
แม่ มาเด้อพี่น้องเด้อ กินข้าวก่อน ขอบคุณพี่น้องที่ติดตามรับชมจ้ะ สวัสดีจ้ะ